เราไปต่อกันที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้า
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับเทอรี่กัวผู้ก่อตั้งบริษัท ฟ็อกซ์คอนน์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิต iPhone ให้กับทาง Apple ก็ประกาศว่าเขาจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะผู้สมัครอิสระที่ไม่ขึ้นสังกัดกับพรรคการเมืองไหนครับ เทอรี่กัวมหาเศรษฐีชาวไต้หวันตัดสินใจลงสมัครเข้าร่วมการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันที่มีกำหนดเลือกตั้งในวันที่ 13 มกราคมปี 2024 ในนามผู้สมัครอิสระ โดยก่อนหน้านี้เขาตั้งใจจะลงสมัครเป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งหรือว่าพรรค KMT นะครับ แต่ว่าไม่ได้รับเลือก จึงตัดสินใจลงชิงตำแหน่งในนามผู้สมัครอิสระแบบไม่สังกัดพรรคแทน โดยเขามีนโยบายสำคัญคือการทำให้ไต้หวันมีความใกล้ชิดกับจีน สร้างสันติภาพให้กับช่องแคบไต้หวัน และเขาก็เคยยกตัวอย่างยูเครนนะครับว่าเขาจะไม่มีวันทำให้ไต้หวันต้องลุกเป็นไฟ เพราะว่าเกิดสงครามแบบยูเครนอย่างแน่นอน เพราะว่าเกิดไปขัดแย้งกับประเทศจีนขึ้นก็อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นในไต้หวันได้
ค่ะ
โดยที่ผ่านมาเทอรี่กัวก็กล่าวหาว่าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่าพรรค DPP ของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินที่มีนโยบายต่อต้านแล้วก็ท้าทายจีน อาจจะนำพาไต้หวันสู่ความเสี่ยงเผชิญกับสงคราม แล้วก็บอกนะครับว่าการบริหารของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นไปอย่างผิดพลาดครับ
ค่ะการที่กัวลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแบบไม่สังกัดพรรคการเมืองเนี่ยนะคะก็มีกฎกติกาเหมือนกันค่ะว่าเขาจะต้องรวบรวมเสียงผู้สนับสนุนจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอย่างน้อย 1.5% นะคะจากการเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติครั้งที่แล้วหรือว่า 290,000 รายภายในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้จึงจะทำให้เขาเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครอิสระได้ตามกฎหมายแล้วในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาก็เดินสายนะคะในการเรียกเสียงสนับสนุนไปทั่วไต้หวันเลยเพื่อเตรียมรายชื่อให้ครบ 290,000 รายชื่อคือเทอรี่กัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในไต้หวันแล้วเขามีความใฝ่ฝันที่จะเข้าสู่เวทีการเมืองอย่างยาวนาน
ครับ
ถึงขั้นลาออกจากตำแหน่งประธานของฟ็อกคอนนะในปี 2019 เพื่อเข้าร่วมเป็นผู้แข่งขันเป็นตัวแทนผู้สมัครประธานาธิบดีของพรรคก๊กมินตั๋งถึง 2 ครั้งก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งที่แล้วแต่ก็พลาดคือครั้งนี้ก็ลงสมัครอีกปรากฏว่าพรรคไม่เลือกอีกก็คือพลาดความหวัง
ครับ
ไปทั้ง2ครั้งก็เลยตัดสินใจลงสมัครอิสระเองซะเลยก็มีตังค์อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ไปดูผลสำรวจสักนิดนึงค่ะว่าเทอรี่กัวเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่เป็นตัวเต็งหรือเปล่านะคะ ผลสำรวจความนิยมล่าสุดของนายกัวเนี่ยก็มีเสียงสนับสนุนเพียงแค่ 10% เท่านั้นซึ่งต่ำกว่าผู้สมัครคนอื่นๆทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยตอนนี้มีใครบ้างนะคะ
ครับตอนนี้หลักๆก็มีอยู่4คนนะครับคนแรกก็คือไล่ชิงเต๋อหรือว่าวิลเลียมไลจากพรรค DPP ก็เป็นพรรครัฐบาลอยู่ตอนนี้คนนี้นะครับก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีนโยบายสนับสนุนไต้หวันให้เป็นเอกราชแล้วก็คนต่อไปนะครับคือ โหโยอีจากพรรคก๊กมินตั๋งนะครับคนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีกรุงไทเปคนนี้ก็มีนโยบายที่ไม่ต่อต้านจีนแล้วก็สนับสนุนให้ลดการเกณฑ์ทหารไต้หวันเหลือแค่4 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
อีกคนนึงนะครับมาจากพรรค TPP อันนี้เป็นพรรคทางเลือก มีชื่อว่าเคอเหวินเจ๋อเคยดำรงตำแหน่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีกรุงไทเปก็จะมีนโยบายที่ค่อนข้างเป็นกลางคือจะไม่โอนเอนไปทางจีนมากเกินไปแล้วก็ไม่โอนเอนไปทางสหรัฐมากเกินไปแล้วก็คนล่าสุดก็คือเทอรี่กัวที่เราเพิ่งเล่าไป
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันในปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญมากๆต่อภูมิรัฐศาสตร์โลกเลยนะคะเพราะว่าประธานาธิบดีของไต้หวันจะมีอยู่2ฝั่งหลักๆคือฝั่งที่เขาประนีประนอมกับจีนกับฝั่งที่ต่อต้านจีนแล้วก็ต้องการที่จะประกาศประเทศเป็นเอกราชคือปีหน้าเนี่ยเราจะรู้เลยนะคะว่าประธานาธิบดีของไต้หวันคนไหนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วหลังจากนั้นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับจีนน่ะมันจะชัดเจนมากขึ้นและยิ่งนับถอยหลังนะคะจากการที่จีนเขาประกาศว่าเขาจะควบรวมไต้หวันกับจีนคือปี
ครับ
2027 ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้ถือว่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในปีหน้าเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ผลการเลือกตั้งนะครับจะแสดงให้เราได้เห็นด้วยว่าคนไต้หวันเขามีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการกลับไปรวมชาติกับจีนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราก็จะสามารถดูได้จากการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ